สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องมา หาอีพอ สร้างเฮา เพิ่นมาเปลี่ยนประตู ประตูบานเก่า มันชำรุดครับใส่การบ่ได้มันพังไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่นมีวิธีการเปลี่ยนจังไหนเฮ็ดจังไหนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปติดตาม การเฮ็ดงานของ สร้างเก่า ไปเบิ่งนำกันครับ ประตูเก่ามันเป็นประตูไม้อัด กระดาษอัด เลยพัง โครงสร้างข้างในก็เป็นกระดาษอัด บ่ประสีภาษาหยังนี่ พังเบิด ครับ เป็นกระดาษอัด ความคงทนบ่มี ก็เลยเปลี่ยนใหม่ เป็นประตูไม้อัดซักใส่ก็เป็นใส่ไม้ ใส่บานพับเก่าเป็นบานพับ ที่ติดมากับโต วงกบเหล็กบ่ได้ปลดออก สามารถถอดเข้าถอดออกได้ แข็งแรงกว่ากัน ก็เลยใส่ของเก่า ของใหม่พอดีเท่านี้ได้ อันนี้คือบานพับ แต่ว่าประตูพอดี นี่ละประตูก็เห็นนี่ โอ้ยจะแม่นเฮ็ดมากี่ไร่เนาะอีพอเนาะ
ครับผมก็บ่ฮู้คือกันผมเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อืม หมากใส่บานพับบ่ ตายังดีเนาะอีพอเนาะ ยังแน่เห็นชัดเจนอยู่
ข้างหนึงบ่เห็นดอกข้างหนึง
ข้างนึงว่าค่อยดี
ครับมันบ่ผมไปตัดหญ้านะมัน จักแม่นเล่นใส่ตา
ไปตัดหญ้าเศษหญ้ากระเด็นเข้าตา บ่ไปหาหมอตั้งแต่แรก
ไปก็ได้แต่ยามาหยอด
แต่แต่ยามาหยอดซื่อๆมันบ่หาย
มันก็แล้วเฮ็ดจังได
หมากใส่บรรพับ
ครับ
ประตูไม้อัดซักใส่ไม้ เฮ็ดยากในจังหน่อย
มันก็ยากหมดวันนะมันว่าได้
ยากบ่สุอันเนาะอีพอเนาะ บ่มีหยังง่ายบ่อันเนาะ
บ่มีอัน
เออ
ง่ายก็พอเฮ็ดเอาตียากก็พอเฮ็ด
คอยเฮ็ดเอาแต่ว่าท่านก็บ่ได้ใส่เงินเพิ่น
แม่
เฮ็ดสองคนกับหลานใส่
ครับ
ใส่สิ่วตอก
จับไว้ครับจับไว้ สงคอสหกรณ์ละสามพัน
ครับ
ยี่สิบบาทเฮ็ดจังได๋ผมเลยว่า
เอาเดี๋ยวก็ได้ดอกค่าแห้ง
อาศัยลูกเขากันยากบ่มีคือกัน
สงเคราะห์กับราคาแพงเนาะสงเคราะห์ก็ได้เนาะ
ครับ
โอ้รัฐบาลน่าสิจ่ายให้ได้นี่ ผู้สูงอายุ ยังให้เอาหาเงินจ่ายเองอยู่
เพิ่นให้ก็ให้เจ็ดร้อยครับตัว
ให้แต่เงินไอ้
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุเจ็ดร้อย
ครับ
อายุจักปีลีพอ
เจ็ดสิบเลย
เจ็ดสิบปียังเห็นงานสำนุมหน่อยอยู่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อนี่อายุเจ็ดสิบปีนี่ ยังเห็นงานได้คือกันกับไอ้เป็นผู้เอาอยู่ เริ่มเห็นมาแต่อายุจักปีอยู่เนี่ย
โอ้ยผมเห็นว่าโน่นละงาน
แต่เป็นบ้าหุ่นอันเถอะ
ครับ กรุงเทพบ่ฮู้กรุงเทพฮู้เบิด
กรุงเทพในหูบัดทุกซอกทุกซอย
มันไปแรกๆบ่ฮู้เลยนะ
เออแรกๆไปบ่ฮู้
ไปหลงอยู่สนามหลวงครับ
ไปหลงอยู่สนามหลวงว่าซั่น
ครับ เอาไปเอามาฮู้เบิดฮู้บ่
เอาไปเอามาฮู้บัดทุกหม่อง <laughs> โอ้ยภาษากรุงเทพมันบ่ได้ใหญ่เลยวะติ
โอ้ย ไป
ไปเฮ็ดงานแล้วอีพ่อเอ้ย
ขี่รถสุดสายสุดสายหรืองาน
สายใดก็สุดรถเมล์ฮู้บัดทุกสาย
แม่น นี่ว่า
อืมหากินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะอีพ่อเนาะ
ครับมาตัวมาต้มตัวบางทีใครจะมาตัวหรอก
เฮ็ดจังไดแล้ว
แต่ว่าไปสู่มือหลงได้ครับ
นึกกี่รถไปซุมื้อ
ไปสู่มือมันบ่ฮู้เลย
เออบ่ฮู้มันอยู่บางทีว่าติ
มันมันบ่คือเก่า
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เจริญไปหนาเนาะอีพ่อเนาะ
ครับบ่คือเก่า
บ่คือเก่าไปอาจสิหลง
หลง
ตึกล่ามบ้านช่องมันก็คือหลาย ถนนหนทางกับบ่เอิดรถกับบ่เอิด
ไปเผาน้องอยู่ อยู่หลักสี่ดอนเมือง
ครับ
หลงเลย ทางมัน
ทางมันบ่คือเก่า
บ่คือเก่าสะพานนี่ละมัน
สะพานก็มี
โอ้สะพานหลายแค่สะพาน
สะพานหลายจนว่า ฝีมือสร้างใหม่ เฮ็ดตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เฮ็ดตั้งแต่เป็นบ่าวฮอด จนว่าอายุเจ็ดสิบแล้วยังบ่เศร้าอยู่
เดี๋ยวก็เศร้าละบ่อยู่
ยังหากินได้อยู่เฮ็ดไปอยู่บ้านเฮาดอกอีพอ บ่ได้เดินทางไปไกลบ่ได้เข้ากรุงเทพคือแต่เก่าแล้ว เฮ็ดอยู่รอบ้าน ผู้ใดล่ะครับมา ร้านไส้ มานำกัน
ร่างกายก็คือหลานผมนั่นล่ะ
ครับ
เขาให้มาติดให้เขา
ซิวนี่ขาดบ่ได้เลย ขาดซิวบ่ได้
บ่มีแนวซัก
เครื่องมือหากิน
อยู่มันสบายจ้าเลย บ่สูมันก็บ่มีเงินใส่
สู่ไปอีพอสู่ไป เฮ็ดจังไดอาชีพเฮา หลานไส้เฮ็ดเก่งคือตาบ่ล่ะ
กำลังเอามาฝึก
กำลังมาฝึก เอาเอาเอามาฝึกเอามาฝึก มาฝึก
บ่เป็นหรอก
ประกอบอาชีพได้ตัว หาเลี้ยงชีพเจ้าของได้ งานซ่อมแซมประตู เปลี่ยนบานประตูใหม่ ใส่วงกบเก่าบานพับเก่า ซ้อร่องประตู เพื่อใส่บานพับเก่า
กันบ่เป็นวง หกนี่มันก็ใส่ได้อยู่พวก มันพับตัวใหม่
ก็ต้องใส่กระดาษคัด เอานี่แหละเอาไอ เอาซิ่วนี่แหละขูด เอาซิ่วขูดออกกระเรียบ
ฮะ เดี๋ยวหาเงินก็เขาหัวนอก ที่เพื่อนคนไปไหนเอา อันคือ
ต้องห้อง ถ้าบ่ห้องมัน มันบ่เสมอ ห้องอีกบ่ดีพอ กำลังล่องประตูใส่บานพับ พ่อใหญ่กับหลานไม่เห็นน้ำกัน ฝึกหลานเฮ็ดเวียก
ยกขึ้นจักหน่อย ยกขึ้นจักหน่อย
พาพี่น้องมาเบิ่งการติดตั้งประตูไม้อัดครับ ใส่วงกบเก่าบานพับเก่า ก็เฮ็ดยากนิดจังหน่อย เพราะว่าเฮ็ดใส่ของเก่า มันก็บ่คือเฮ็ดใส่ของใหม่เนาะอีพ่อเนาะ เออเฮ็ดใส่ของเก่า อ้าวเจาะหูไว้เป็นแนวล็อกไว้เป็นแนว จะได้ขันเถือก โอ้พอดีเปเลย บ่ขาดบ่เกิน ฝีมืออีหลี บ่ธรรมดาได้นี่
มีของแห้งพี่
อ่า
ด้านนี้เบิ่งครับว่าด้านออกเบิ่ง เออได้พ่อเสมอ
อ่าประสบการณ์ในการเฮ็ดงาน ช่ำชอง อืมล็อกไว้ก่อนไว้มันเคลื่อน
ครับ
บ่ต้องใส่สว่านเอาตะปูตอกเป็นแนวก่อน แล้วค่อยขัน สร้างสมัยใหม่นี่เพิ่นใส่สว่านจอเลย
บางทีบางทีก็ล้มนะ
ครับบางที่มันก็ล้ม
เราจะหลอนหน่อยหน่อย
ครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนประตูบานใหม่ ใส่ บานพับเก่า เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ อ่า สวยงาม เข้ามิด ตัววงกบก็เรียบร้อย ตัวบานพับก็เรียบร้อย อ้าวมิดพอดี เป๊ะ ผมมีมองตีครับเรียบร้อยครับ อ้าวผลงานตอนนี้เสร็จสับเรียบร้อยใส่เรียบร้อย เปลี่ยนบานประตู